สวัสดีครับ ผมชื่อนายชลานนท์เพ็ญเขตกรนะครับ ชื่อเล่นชื่อครูโดโดนะครับ การศึกษาจบปริญญาตรีคณะศึกษาศาสตร์สาขาวิชาพละศึกษา จากมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาตินะครับ ปัจจุบันเนี่ยเป็นครูพี่เลี้ยงเด็กพิการอยู่ที่โรงเรียนบ้านหนองมูลน้อยนะครับตำบลคลองทับจันทร์อำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้วครับ
แคงนอนคว่ำนอนหงายจะนอนท่าไหน ก็
มาเร็ว ไปจุดไหนสมบูรณ์ ไหนเป็นแถวเป็นแถวผู้ชายอยู่ไหน คราวนี้นะครับนะเราลงมาทำกิจกรรมด้านล่างเนาะ สุขภาพร่างกายไม่สมบูรณ์บ้างไม่สบายปวดท้องมีไหม เอาดีเอาดีมีไหม ไม่มีดีมากเนาะทุกคนนั่งลงก่อนลูก เรียนเรื่องแรกก่อนการเคลื่อนไหวแบบผสมผสาน นะ ก่อนที่เราจะเรียนกันเดี๋ยวเรา warm up กันก่อน
การ warm up หรือว่าการอบอุ่นร่างกายนะครับถือว่าเป็นสิ่งที่ค่อนข้างสำคัญนะครับนะสำหรับตัวนักเรียนในการจะ ปฏิบัติก่อนที่จะออกกำลังกายหรือว่า ปฏิบัติกิจกรรมทางกายต่างๆนะครับซึ่งโดยหลักการแล้วเนี่ยเซลล์ของมนุษย์เรานะครับซึ่งเป็นสัตว์เลือดอุ่นเนี่ยก็จะมีอุณหภูมิของร่างกายอยู่ที่ประมาณ37 องศานะครับแต่การจะให้กล้ามเนื้อของร่างกายเนี่ยทำงานได้อย่างเต็มที่นะครับควรที่จะมีอุณหภูมิของร่างกายอยู่ที่38 องศา นะครับนั่นก็เป็นเหตุผลว่าทำไมเนี่ยนักเรียนจึงต้องมีการ warm up หรือว่าอบอุ่นร่างกายนะครับก็เพื่อให้ร่างกายของนักเรียนนะครับมีอุณหภูมิที่มันสูงขึ้นนะครับมีความพร้อมสำหรับการออกกำลังกายหรือว่าใช้งานกล้ามเนื้อในส่วนต่างๆได้อย่างเต็มที่นะครับ
ที่โรงเรียนมีเพื่อนมากมายคุณครูใจดีทุกคนได้ ฝึกฝนได้นอนเว้น
เกมกระโดดหนีบบอลนะครับ ให้นักเรียนเนี่ยแบ่งกลุ่มออกเป็น 2 กลุ่มเท่าๆกันนะครับ จากนั้นให้นักเรียนเนี่ยหนีบบอลเอาไว้ระหว่างขา แล้วกระโดดไปทางด้านหน้านะครับ เมื่อถึงจุดหมายที่กำหนดแล้วเนี่ยให้กลิ้งบอลกลับให้เพื่อนคนถัดไป แล้วก็นั่งลงนะครับ ปฏิบัติแบบนี้จนครบทั้งทีมนะครับ กลุ่มใดเนี่ยปฏิบัติได้เสร็จก่อนถือว่าเป็นฝ่ายชนะนะครับ
เสาร์อังศุกร์ ก็สนุกมาเรียนทุกวัน เสาร์อาทิตย์แสนสั้นก็อยู่บ้านเล่นกับครอบครัว พ่อแม่พี่น้องตายายเที่ยวสบายพักผ่อนลัวลัว กลับบ้านมาปวดหัว รู้สึกตัว พรุ่งนี้วันจันทร์ วันจันทร์ได้เจอเพื่อนแล้ว อังคารได้เรียนกันแล้ววันพุธใส่ชุดพละแล้วได้ออกกำลังกายวันพฤหัสสวดมนต์แล้ววันศุกร์จะได้หยุดกันแล้วพ่อแม่มารับเราแล้วมารับรีบกลับบ้านไป ไปกินหมูกระทะ
การเคลื่อนไหวแบบผสมผสานนะครับนะมันก็คือการเคลื่อนไหวทั้งแบบอยู่กับที่นะครับ แบบเคลื่อนที่ และการเคลื่อนไหวแบบบังคับสิ่งของนะครับ ซึ่งในการปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ ในชีวิตประจำวันของนักเรียนนะครับ นักเรียนก็มักจะเคลื่อนไหวแบบผสมผสานนะครับนะรวมถึงการเล่นกีฬาด้วยเช่นกันนะครับ การฝึกการเคลื่อนไหวให้มันถูกวิธีเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจำเป็นนะครับ เพื่อให้เกิดการเล่นกีฬาหรือว่าการทำกิจกรรมต่างๆ ในชีวิตประจำวันได้อย่างมีประสิทธิภาพ และก็ปลอดภัยมากที่สุดนะครับนะโดยมีการเคลื่อนไหวของร่างกายเนี่ยสามารถแบ่งออกเป็น 3 ประเภทนะครับสำหรับการเคลื่อนไหวของร่างกายนะครับ1นะครับนะก็คือการเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่นะครับนะมันก็คือการเคลื่อนไหวที่ร่างกายของเราเนี่ยไม่ต้องเคลื่อนที่จากที่1ไปยังอีกที่1นะครับแต่เป็นการใช้ร่างกายทุกส่วนเนี่ยตอบสนองต่อการเคลื่อนไหวของร่างกายนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยการเคลื่อนไหวแบบนี้เนี่ยมักจะ ได้แก่การยืดตัวนะครับนะการก้มตัว การบิดตัว การหมุนตัว การเอียง การโยกตัว การดัน การดึง การแกว่ง หรือว่าการหมุนต่างๆนะครับ2นะครับ การเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่นะครับนะมันก็เป็นการเคลื่อนที่ของร่างกายจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งนะครับ อย่างเช่น การเต้น การวิ่ง การกระโดด การควบม้า หรือว่าการสไลด์เป็นต้น นะครับ และ3นะครับ การเคลื่อนไหวแบบบังคับสิ่งของนะครับนะก็คือการเคลื่อนไหวที่ใช้ส่วนต่างๆของร่างกายเนี่ยในการจับ นะครับ ถือ โยน รับ เตะ หรือว่าตบนะครับนะหรือว่ากำหนดทิศทาง แล้วก็เป้าหมายของสิ่งให้มันเคลื่อนที่ไปยังทิศทางที่เราต้องการนะครับ ซึ่งการบังคับสิ่งต่างๆ เหล่านี้เนี่ยอาจจะทำในขณะที่ร่างกายของเราเนี่ยอยู่กับที่หรือว่าเคลื่อนที่ก็ได้นะครับ เกม XO Go Run นะครับ ขั้นตอนเนี่ยก็คือให้นักเรียนเนี่ยแบ่งกลุ่มออกเป็น 2 กลุ่มเท่าๆกันนะครับ จากนั้นเนี่ยให้นักเรียนคนแรกของแต่ละกลุ่มเนี่ยกระโดดไปทางด้านหน้านะครับ เมื่อถึงจุดมุ่งหมายแล้วเนี่ยก็ให้หยิบ marker ในตะกร้าไปวางลงในตาราง ซึ่งนักเรียนในแต่ละกลุ่มเนี่ยจะสามารถหยิบหรือว่าขยับ marker ได้เพียงคนละ 1 ครั้งต่อ 1 รอบเท่านั้นนะครับ จากนั้นเนี่ยก็ให้นักเรียนเนี่ยวิ่งกลับไปต่อแถวด้านหลังของแต่ละกลุ่มนะครับ และคนถัดไปเนี่ยก็มาปฏิบัติเหมือนกับคนแรกนะครับ ปฏิบัติแบบนี้เนี่ยจนกว่าจะมีผู้ชนะ นะครับ ข้อควรระวังของเกมนี้ก็คือ ควรระวังอันตรายจากการหกล้ม แล้วก็การวิ่งชนกันของนักเรียนนะครับ แล้วก็ควรที่จะเล่นเกมนี้เนี่ยในพื้นที่ที่ โล่งแล้วก็กว้างนะครับ ประโยชน์ที่ได้รับจากเกมนี้ก็คือ ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อขาของนักเรียนนะครับ แล้วก็ทักษะทางด้านการคิดแล้วก็การตัดสินใจด้วยนะครับ
พ่อแม่พี่น้องตายายเที่ยวสบายพักผ่อนลัวลัว กลับบ้านมาปวดหัว รู้สึกตัว พรุ่งนี้วันจันทร์ วันจันทร์ได้เจอเพื่อนแล้ว อังคารได้เรียนกันแล้ว วันพุธใส่ชุดพละแล้วได้ออกกำลังกาย วันพฤหัสสวดมนต์แล้ว วันศุกร์จะได้หยุดกันแล้วแล้วแม่มารับเราแล้ว มารับรีบกลับบ้านไป ไปกินหมูกระทะ
การคูลดาวน์หรือว่าการยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับ ถือว่าเป็นสิ่งที่ ค่อนข้างที่จะสำคัญนะครับนะสำหรับนักเรียนในการที่จะปฏิบัติหลังการออกกำลังกาย หรือว่าการปฏิบัติกิจกรรมทางกายต่างๆนะครับ ซึ่งถ้าไม่มีการคูลดาวน์หรือว่ายืดเหยียดกล้ามเนื้อแล้วเนี่ย อาจจะทำให้กล้ามเนื้อเหล่านั้นนะครับ เกิดการเกร็งตัวแล้วก็หดตัวได้นะครับนะส่งผลให้กล้ามเนื้อเนี่ยตึงนะครับ เกิดอาการปวดเมื่อยหลังจากออกกำลังกายจนถึงวันรุ่งขึ้นได้นะครับ หากมีภาวะแบบนี้เนี่ยสะสมเป็นระยะเวลานานๆนะครับ ในการออกกำลังกายครั้งต่อๆไปเนี่ยก็อาจจะทำให้รู้สึก ตึงตรงกล้ามเนื้อส่วนนั้นนะครับ จนไม่สามารถที่จะออกกำลังกายในระดับเดิมได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยการคูลดาวน์หรือว่าการยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับ จึงมีบทบาทที่สำคัญนะครับในการปรับความตึงตัวของกล้ามเนื้อ ให้มันกลับมาใกล้เคียงกับระดับก่อนที่เราจะออกกำลังกายได้นะครับ ซึ่งก็เป็นระดับของกล้ามเนื้อปกติที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนั่นเองครับ
พ่อแม่พี่น้องตายายเที่ยวสบายพักผ่อนลัวลัว
สรุปเนื้อหาที่เรียนวันนี้นะครับ การเคลื่อนไหวแบบผสมผสานเนี่ยแบ่งออกเป็น 3 ประเภทหลักๆด้วยกันนะครับ 1. การเคลื่อนไหวแบบอยู่กับที่ 2. การเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่ และ 3 การเคลื่อนไหวแบบบังคับสิ่งของนะครับ ส่วนเกม XO Go Run เนี่ยวัตถุประสงค์จริงๆของเกมนี้เนี่ยนอกจากนักเรียนจะได้เล่นเกมแล้วนะครับ นักเรียนทุกคนในกลุ่มเนี่ยยังจะได้ฝึกร่างกายไปด้วยนะครับ เพราะว่าการที่จะวางหมากในแต่ละครั้งเนี่ยนักเรียนทุกคนในกลุ่มเนี่ยจะต้องวิ่งจากจุดเริ่มต้นไปยังตารางที่มันห่างออกไปนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยนักเรียนเก่งอย่างเดียวไม่พอนะครับ นักเรียนเนี่ยยังจะต้องมีความแข็งแรงของกล้ามเนื้อด้วยนะครับ และตัวแปรที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ความสามัคคีนะครับ เนื่องจากสมาชิกแต่ละคนในทีมเนี่ยจะสามารถวางหรือว่าขยับหมากได้เพียงคนละ 1 ครั้งต่อ 1 รอบเท่านั้นนะครับนะการวางแผนในทีมเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่ค่อนข้างสำคัญนะครับ ดังนั้นนักเรียนที่เล่นเกมนี้เนี่ยจะได้ฝึกทั้งทักษะการคิดแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้านะครับ ทักษะการเคลื่อนไหวทางด้านร่างกาย แล้วก็การทำงานร่วมกันเป็นทีมนะครับ สุดท้ายแล้วเนี่ยสิ่งที่น่าประทับใจก็คือ ไม่ว่าผลการแข่งขันมันจะออกมาแพ้หรือชนะนะครับ นักเรียนแต่ละทีมเนี่ยก็จะหัวเราะเฮฮากันนะครับ ทีมแพ้ก็จะแพ้ด้วยรอยยิ้ม แล้วก็ร่วมกันคิดหากลยุทธ์ใหม่ๆ เพื่อที่จะเอาชนะทีมอีกฝ่ายให้ได้ในรอบต่อๆไปนะครับ
นอนหงายจะนอนท่าไหน ก็สบายตัว มาเรียนจันทร์ถึงวันศุกร์ก็สนุกมาเรียนทุกวัน เสาร์อาทิตย์แสนสั้น